คปภเปิดมาตรมาตรฐานไม่ประกันสุขภาพนะครับแบบ New Health Standard นะครับครอบคลุมทุกภาคธุรกิจแล้วครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภครับร่วมกับภาคธุรกิจประกันภัยเปิดตัวมาตรฐาน New Health นะครับ New Health New Health นะครับขอไป New Health Standard นะครับนะที่เริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกห้าเป็นต้นมาแล้ว เพื่อปรับปรุงระบบประกันสุขภาพให้มีมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศครับ
ค่ะมาตรฐานใหม่นี้ก็ปรับนิยามการรักษาให้ยืดหยุ่นมากขึ้น โดยเพิ่มคำว่าการผ่าตัดแบบวันเดียวกลับหรือว่า Day Surgery และกำหนดความคุ้มครอง
อืม
สิบสาม หมวด ครอบคลุมทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก เช่นว่าค่าค่าห้องพัก ค่ารักษา ค่าผ่าตัด ค่ารถพยาบาล
ครับ
รวมถึงโรคมะเร็งและโรคไตเรื้อรังด้วย อีกทั้งยังให้สิทธิ์ต่ออายุกรมธรรม์ได้ทุกกรณี ยกเว้นกรณีช่อชนค่ะ พร้อมควบคุมการปรับเบี้ยประกันภัยให้เหมาะสมกับอายุและอาชีพ โดยบริษัทต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน เพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของผู้เอาประกันภัยนั่นเองค่ะ
อ่า